วันนี้หาเหยื่อ
สำนีก็เอา
อีกแล้วครับท่าน
เออมาพอดี
หาเหยื่อก่อนออกล่าครับ
หาเหยื่อไปกินครับ
อุ้ยกระตุกเหยียบเพชรหยังเดี๋ยวนี้
คุยก็ถ่ายคลิปบ่ตีเขายังไง แล้วก็ว่าถ่ายไปแล้วถือก็ ไปถื่นแล้ว ไหนเบิ่งคลิปเบิ่งมาถื่นพี่มันปานใดเอง
ไส้เดือนครับ
หยุดอีกแล้ว เก็บ
จะไปล่าสัตว์ประหลาดครับ นี่ครับ เหยื่อของเรา
ยกขึ้นสูงๆไปข้างตัวซะ
มันไม่ข้างของ ไหนก็แตกด้วย
มาแล้วครับ
ไม่ขี้มั้ง
ลาดครับ
ก็เอาอยู่พอดี
3 แต้ม 3 แต้มแรกครับยังไม่ได้ปลด
ถ้าปลดแล้วอยู่ในกระชัง
นี่ครับใส่สวยๆครับ หย่อนตามหินข้างฝั่งครับ
หาเบ็ดมันไปได้ไหม
อุ้ยรุด
รู้อะไร
ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าจะเจอตัวไหม
นี่คือปลดไปเลย
ขึ้นไปข้างบนเลย มาครับหลังนี้ครับ
อ้าวมีลุ้นครับ
ตัวอะไรครับ
อ้าว
นี่ครับสัตว์ประหลาดครับ
ไปแล้วหนึ่งแต้ม
เอาขึ้นไป1 แต้มครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับ อุ้ยน้ำลึกครับ เดี๋ยว
แม่มคือบ่ออกว่ะ
หลังนี้ไม่โดนครับ
ขาดเพราะ มันใส
โอ้
เอายี่แค่นี้บ่มีบ่
ไม่มี
คือใส่ บ่มีนะ
จะ
ไกลแท้ แม่นว่าไกล
ครับมาลุ้นกันครับหลังนี้ครับ มาเบ็ดมา
เลิกเถอะวะ มีดอกบ่ดีดอก
ครับฝั่งนั้นโดนมาอยู่แล้วครับสัตว์ประหลาด เดี๋ยวรอลุ้นหลังนี้ครับ ลงนะครับไหน ไม่โดนครับหลุดครับหลังนี้
เหมือนหง่างเลยว่ะ
มา
มันก็ไม่โดน
ไม่มีตัวครับ นี่ครับโอ
โอ้
้
กดข้าง
กดคังครับ ตัวนี้ต้องปล่อยครับเสียดาย ลูกกดคังเยอะครับช่วงนี้ ไปแล้วครับ
หลุดขาเขาใหญ่เลยว่ะ
นะ รอลุ้นต่อไปครับ มีลุ้นครับ เป็นตัวอะไรครับจะเป็นสัตว์ประหลาดที่รอคอยหรือเปล่าครับ
ดึงแห้งเถอะว่ะ
ครับสัตว์ประหลาดแน่นอนครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาดูไซส์กันครับ ใกล้ได้ชมแล้วครับใกล้ได้ชมแล้ว สัตว์ประหลาดของเราครับ สวยครับ นี่ครับ ปลากระทิง
พังอีกแล้วครับ
กดคังอีกแล้วครับ ไซลูกอีกแล้ว
ไหลแล้ว สอด
ไซส์นี้เราไม่เอานะครับเราจะปล่อยไปก่อน ไปแล้วครับ มีลุ้นครับมีลุ้น
รุดว่ะ
โอ้หลุดครับหลังนี้ หลุดไปแล้ว เหลืออีก2หลังสุดท้าย นี่
มีท่าใส่ว่ะ
จมอยู่นี่หลังหนึ่งครับ
นี่ก็มี
มีลุ้นหรือเปล่าไม่รู้ครับ
มีลุ้นครับ
อ้าว
อ้าวปลาหมู
ปลาหมูครับ
2 ให้ 2แล้วว่าไง
นี่ครับ สองแต้มของเราครับ นี่หลังหนึ่งครับมีลุ้นครับ โดนอีกแล้วครับ
โอ้ ไซส์ใหญ่ครับ
มาแล้ว ครับ3แล้วครับ ครับเหลืออีก2สุดท้ายครับ มีลุ้นครับมีลุ้นอีกแล้วครับ มีลุ้นครับมีลุ้น
ครั้งอีกแล้ว
โอ้ ลูกกดคังครับ ไซส์นี้ปล่อยไปก่อนครับ อนาคตยังอีกยาวไกลครับ ช่วงนี้เยอะมากครับกดคังไซส์นี้
ใส่ไปเยี่ยมดีกว่า
ไป สุดท้ายครับ
ไม่โดนครับ ไม่โดน ไม่เหลือ
นี่ครับ